เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยเอ็งคิดว่าการที่วิ่งตามอย่างนี้มันจะทำให้แกดูน่ากลัวมากขึ้นงั้นเหรอเจ้าผึ้งน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยราวุกิกูกะแล้วทำไมตัวนี้มันโดนเสียงน่ารักจังวะคุณผู้ชมฮะคุณรู้จักแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดในต่างประเทศไหมฮะมีทั้งเบอร์เกอร์คิงเออ เค เอฟ ซี หรือว่าแมคโดนัลด์หรืออีกมากมายที่เต็มไปหมดนะฮะคุณรู้จักมาสคอตตัวหน้าขาวๆตัวแดงๆที่คล้ายผึ้งไหมฮะมีแถบเหลืองด้วยใช่ละฮะนี่คือ Jollibae หรือแบรนด์ชั้นนำที่มาจากประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็กระจายไปทั่วยุโรปแล้วก็โซนอเมริกาฮะใช่ละฮะอยู่ดีก็มีความรู้เฉยเราจะได้เข้าไปในร้านของร้านเจ้านี่อะฮะพร้อมกับทำอะไรสักอย่างหนึ่งขโมยสูตรหรืออะไรก็ไม่รู้ฮะตามมีรูปเดิมหรือเปล่าในแมคโดนัลด์หรือไม่ใช่ฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้คือเราจะได้เข้าไปในร้านฟาสต์ฟู้ดของแบรนด์จากฟิลิปปินส์นะฮะใช่นะฮะโปรโมทขนาดนี้โฆษณาไม่เข้าก็อืมเป็นเรื่องปกติฮะแล้วหน้าเกมมันเขียนไว้ว่าวิ่ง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  เป็นเกมใน parody ด้วยนะแบบเอาฮาเอาฮาในตลกไว้ก่อนอะไรเงี้ย อืมหมดเดย์มาสคอต ไม่อยากจะเชื่อว่ามาสคอตอย่างนี้มีฟันอย่างนี้จะอยู่ได้ด้วยแต่ไม่เป็นไรฮะมันดูน่ารักดีต่อให้มันมีฟันน่ะนี่มันน่ากลัวมากเลยไอ้รูปปั้นเวนี่อ่ะมันน่าโง่เหลือเกินอ่ะ <laughs> เฮ้ยข้างหลังผมเติมเติมเองฮะเอ้ยไม่ใช่เขาเขาเขียนมาด้วยเขาเขียนมาด้วยไม่ผมไม่ได้เติมเอง อืมร้านแม่ง กูก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมาร้านมันจะเงียบ อืมตั้งรูปมาเป็นเขี้ยวขนาดนี้ฟันเหลืองซะด้วยสงสัยจะเป็นผึ้งที่ดูดน้ำหวานมากไปหน่อยฮะ งอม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 มีเบอร์เกอร์เกียวกินไปเมื่อกี้ เออสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่เอ่อเอ่อ annual eating contest พื้นที่รับสำหรับกินอาหารนะแล้วก็ยังมีห้องที่แบบว่า ถูกเซตเอาไว้สำหรับกินเบอร์เกอร์ไว้คุณด้วยนะเผื่อคุณอยากที่จะกินมันน่ะ เอาล่ะรีบๆล่ะรอของคุณนั้นกำลังรออยู่นะอ่านโน้ตนี่เสร็จก็อืมน่าจะพอแล้วล่ะโอเคพอก็พอ โอเคฮะกินสิบห้าอันนี่กินหรือยัดบอกหน่อย กินขนาดนี้โอเคฮะเขาบอกกินสิบห้าก็กินสิบห้า อ่ะอันที่สามงอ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 ม โอ้ฉันกินเสร็จต่อฉันกินเสร็จ เสร็จเมื่อไหร่ฉันก็จะได้ไป train train ต่อไปแบบ train ร่างกายมันแข็งแรงมากขึ้นอ่ะหรือจริงๆแล้วฉันจะหนีมาจากครูฝึกแบบ ครูฝึกเทรนเนอร์นะประตูมันติดอ่ะอุตส่าห์หนีเทรนเนอร์มาเพื่อมากินนี่แล้วจะค่อยกลับไปกินต่อวันนึงนะเขาบอกให้ ยื่นมือแล้วก็ขยับมือไปทางนี้แล้วก็ทำมือขึ้นแบบโบกมือ bye bye แล้วก็ทำท่าอะไรวะนะ ท่าอะไรวะนะอ๋อเป็นท่าเต้นไงอ่ามีโดดด้วยกินห้าเบอร์เกอร์เพื่อเปิดล็อกประตูขอบคุณนะ แล้วประตูเองปิดให้ด้วยโอ้โหน่ารักเหลือเกินนะ อ่าไหนดูดิมี มีอะไรอยู่ในนี้มันมืดเหลือเกินอ่ะ กินห้าอันเพื่อเปิดปลดล็อกประตูสภาพเหมือนกูจะต้องวิ่งออกมาด้วย อ๋อโหนี่มันโรงงานลับปะเนี่ยแบบทำเบอร์เกอร์อะไรอย่างงี้เปล่า กินอีกอันเพื่อเปิดประตูเป็นสิบอันนะ โอเคฮะ แล้วเจ้าเจลลี่เจล Jollibae อยู่ไหนอ่ะอ๋อมันอยู่นู่นมันทำอาหารอยู่ไง แสดงว่าเราต้องกลับเราต้องไปหามันเพื่อกินใช่ปะอ๋อแบบมาเป็นมิตรเปล่า สวัสดีครับพี่ พี่ทำอะไรอ่ะ นี่เสียง งี้ด้วยอ่ะเหมือนมีคนกำลังพูดกินปากสวัสดีพี่ทำไมพี่ดูแบบ ดูแบบ ไอ้นี่จังอ่ะชิลจังอ่ะ พี่ทำอะไรอยู่หรออะไรอ่ะสับซองซอสหรือเองกำลังแปะยันอยู่อ่ะคุยหน่อย Jollibae ฮะบอกว่านี่เป็นโน้ตน่ะที่อยู่บริเวณรอบๆนี้ที่ฉันไม่ได้เอาไปติดอ่ะ อ่าฮะ อ้าวโน้ตอ้าวไปเลยไปเลย ชิบหายเมายิ่งเบิ้ลอยู่ แล้วโน้ตนี่ก็อืมมันเอาไว้สำหรับ teleport ได้ด้วยอ่ะ ฉันมีเพื่อมันที่จะต้องเออ teleport เออย้ายสิ่งของแบบรางวัลของนายอ่ะ อ่าไม่ว่าก็ตามนะปล่อยฉันอยู่คนเดียวอ่ะฉันกำลังทำงานอยู่เข้าใจไหมฉันกำลังเรียงซอสอ๋อเรียงซอสอยู่อ๋อมันคือซอส ไม่ใช่ยันโอเคครับเชิญเต็มที่ครับพี่ เอ็งบอกเรียงซอสไม่ใช่อยู่ดีมาข้างหลังตูนะเพื่อน สักแป๊บคือมาแบบมาโซยหลังเราเฉยฮาเลยฮะ ทีนี้ก็วุ่นเลยไอเราก็ว้าวุ่นอยู่ด้วยตอนนี้เฮ้ยมีเอเลี่ยนด้วยโอ้โหเอ็งเอ็งมาจากนอกโลกจริงๆด้วยว่ะ มันไม่ได้เป็นผึ้งนี่ว่ะมีหน้าเป็นผึ้งตัวมันใหญ่ๆอืมเพิ่งรู้ว่าเป็นเอเลี่ยน โดนนะโดนฟ้องอะโดนฟ้องอะ ประตูปลดล็อกแล้วประตูล็อกไว้อยู่คันเข้าไม่ได้ฉันต้องหากุญแจ อะไรบางอย่าง ว้าวมีที่ทดลองด้วยฮะ เหมือนมีคนร้องไห้ฝั่งนู้นด้วยฮะ ชิบหายแล้วแม่ง อ่าไม่รู้ว่าผมขึ้นมาหมดแล้วกัน เต็มที่อะพี่พี่ทำอะไรก็ทำเลยฮะต่อให้พี่ขังคนหรือว่ากำลังแบบทดลองใครอยู่ผมก็ไม่เกี่ยวฮะมันเป็นหน้าที่ของพี่ฮะไม่ใช่หน้าที่ของผม ที่จะต้องไปเออขัด ขัดกิจพี่ อะไรอ่ะอันนี้อ่านไปยังอ่านแล้วโอเคห้องน้ำ อ๋อมีหลายคนนี่ว่า อะไรมีปุ่มด้วย อ่านโน้ตก่อนแล้วกันรู้สึกกดไปคุณโดนแน่โน้ตที่หายไปจง activate ที่ teleport ซะคุณจะได้สับสวิตช์อ๋อกดสับสวิตช์สามอันนะเพื่อให้เปิดออเดอร์ที่ถูกต้องอ่ะ อ๋ออย่างแรกนะ ไปที่ห้องน้ำกดก่อนอย่างที่สองไปที่ area ห้องห้องท่อฮะแล้วฉันก็ลืมไปสุดท้ายอยู่ไหนไม่รู้อ่ะฉันเกรงว่าฉันฉันจะลืมอันสุดท้ายไปด้วยอ่ะแต่นายคงจะต้องหามันด้วยตัวเองอ่ะโนไว้นะนายจะได้ยินเสียงแบบเหมือนแบบเป็นผึ้งบินอยู่อ่ะ แล้วมันจะทำให้แบบว่า เหมือนบินมาหาวะถ้านายกดผิดอ่ะ โอเค เอาห้องน้ำ กดฮะ ไม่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  ทำไมเธอต้องทำอย่างนั้นกับฉันด้วยอ่ะเธอเธอทรยศฉันอ่ะฉันรักเธอสุดหัวใจของฉันอ่ะฉันมีหัวใจทั้งสามดวงอ่ะ ราชินีของฉันพิชชี่บับลี่ชู cutie smoothie love me love you baby โอเคเต็มที่พี่ โอ้ฉันต่อยฉันอยู่คนเดียวขอบคุณพระเจ้า โอเคโอเคโอเคพี่พี่พี่โอเคพี่เต็มที่เลยพี่พี่อยากทำแล้วก็ทำพี่ เอาห้องท่อไปห้องท่อต่อ เอาห้องท่อไปห้องท่อ ห้องท่ออยู่ล่างฮะ ห้องท่ออยู่ด้านล่าง เนี่ยนะ อ่ะกด อ๋อแม่งอยู่นี่ดีว่า พี่พี่เอาไว้อยู่ปะเนี่ย ไม่มันจัดซอสอยู่โอเค และยันอยู่ไหนวะ เฮ้ย what the fuck เอยโยไปอะไรหรือเปล่า ชิบหายแล้วนางไปกระทืบ ไอ้คนเมื่อกี้ไปกระทืบผู้หญิงเมื่อกี้บอกว่าที่มันแบบไปทรยศอะไปช่วยฮะ ไม่รู้ว่าเราเราเน้นเน้นสารต่อ ประตูยังติดอยู่เหมือนเดิมอะ อันนี้ก็เข้าไม่ได้ หรือมันจะอยู่หลังหลังร้านกันนะ ไม่ได้ฮะ ออกไม่ได้ด้วย อยู่ดีแม่งก็วิ่งออกไปแล้วหายไปเลยฮะ โอเค อ๋ออีกปุ่มอยู่ในห้องน้ำอีกเปล่าชิบหายแล้วครับเกิดอยู่ในห้องน้ำอีกอันหนึ่งมันก็ใช้เข้าเข้ากับว่าแม่งมีห้องน้ำอยู่สองอันดิ นั่นเนี่ยกูว่าแล้ว teleport เปิดแล้วโอเคมีอะไรให้กินไหมไม่มี ผมไปก่อนนะพี่เขากำลังนั่งเรียงอยู่ไงเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก เออแล้วเมื่อไหร่พี่แกจะแบบมาวิ่งเล่นกับเราสักทีอะ ห้องนี้เปิดได้ปะไม่ได้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม โอเคกด แกพอมาไหนวะเนี่ย ชิบหายชิบหายแล้ว โน้ตที่สำคัญน่ะมันจะมีประตู teleport อยู่อยู่ที่นี้อีกอ่ะมันจะมี B A แล้วก็ C หลังจากนั้นก็ C ต้องอ๋อต้องเลี้ยงด้วย B A C ฮะ ฉันคิดว่าอืมฉันคิดว่ามั้งนะ บางทีอาจจะลืมไปหน่อยก็ได้มั้งแต่ว่าฉันแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า A อ่ะมันคืออันที่สองอ่ะอ้าว ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเพราะอันแรกกับอันสุดท้ายอ่ะ นายจะต้องจัดการเองลองผิดลองถูกเอาเองด้วยแต่ฉันแน่ใจฮะ easy มากเลยสำหรับนายอ่ะโนสำหรับนายเลยนะถ้าเกิดได้ยินเสียงผึ้งอ่ะไม่ใช่ได้ยินเสียงแบบ buzzer ฮะก็คือแบบ เสียงกระพือปีกของผึ้งอะ buzzer แบบฟูอย่างเงี้ย นายก็ระวังไว้ด้วยอ่ะเอออย่าผิดล่ะ ชิบหายละ A แม่งอยู่อันสอง ส่วน C อยู่อันแรกหรือ B อยู่อันแรกก็ไม่รู้ฮะ และคำถามของตูคืออันไหนมัน B อันไหนมัน C อันไหนมัน A วุ่นละ อ่ะกินเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ อ่ะแฮมเบอร์เกอร์ นู่นอย่างนะฮะ แฮมอืมจะอะไรบ่อยๆวะ อ่ะ อ๋อนั้นอีนี่ A อันนี้สองไงอ๋อไม่ปุ่มไง แหนไปไม่ได้ฮะติด ชิบหายกดผิดก็ซวย กดไปก็ซวยอีก อ่านี่ไง อ่ะเดี๋ยวลองกดก่อน ไม่ใช่ผิดว่ะ ผิดว่ะชิบหายละ ประตูล็อกแล้วประตูไหนอะ What the heck What เอ็งเป็นไรน่ะเอ็งมาทำตรงนี้ เอ็งมาทำตรงนี้น่ะ โนนอิมพอร์แทนเหมือนกันรางวัลอยู่หลังประตูนี้อ่ะแต่ว่านายจะต้องกินเบอร์เกอร์ครบสิบห้าอันก่อนนายจะถึงจะหาสุดท้ายได้อ่ะเออฉันจะบอกว่าออเดอร์สุดท้ายอ่ะมันจะต้องแบบ teleport ไปเหรอ โอเคฮะ อ๋อถูกหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะ อ่านสอง A A แถวนี้ป่ะวะ ไหน A วะ นี่ A R A ในห้อง B อยู่ไหนวะ ไม่ C อยู่นี่ฮะ เอ้า เดี๋ยวนะอันนี้ C อ๋อแล้วกดผิดนี่เอง C ฮะ อะไรเสียงพึ่งมาอยู่ไหนวะไม่เห็นได้ยินเลย C A แล้วก็ B ฝั่งนั้นฮะ นี่ B ได้แล้วเธอพอเปิดแล้วฮะข้างหลังปะที่เรามาเมื่อกี้อ่ะเออ ไม่น่ากลัวเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ่า teleport ฮะ เรียบร้อยแล้วกูโดน teleport มาห้องนี้อ่ะกินประตูประตูเปิดเออกินสิบห้าอันแล้วสินะยินดีด้วยแล้วตอนนี้นายก็จะรางวัลแล้วคือกลับมาเพื่อเก็บมันน่ะแล้วก็ใช้ teleport เพื่อกลับมาคืออะไรวะ อ๋อนี่ไงได้แล้วฮะอ๋อไม่ได้แบบนึกว่าโดนขัง รางวัลกูนะ กินแล้ว ไหนรางวัลอยู่ไหน แล้วเราไม่ได้คุยกับไอ้ตัวเมื่อกี้ด้วยไงไอ้ตัวผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ร้องไห้แน่นอนเลยชิบหายแล้วนี่กูกินอ้วนฉุจนต้องมาอยู่ตรงนี้เหรอไหนดูดิ นี่คือรางวัลที่สิบหกอ่ะเป็น golden burger นะฉันรู้ว่านายคนสมควรได้รับมันอ่ะฉันรู้ว่านายอยากได้อะไรที่มันมากกว่านี้อ่ะแบบ seriously เลยอ่ะแบบของจริงเลยอะมากกว่านี้อ่ะ แต่ตอนนี้นายต้องกลับบ้านนะ เวลาเล่นจบแล้วดูแลตัวเองด้วย โอเคกลับบ้านก็กลับบ้าน อ่ะ อ่ะ กูให้กูหาเบอร์เกอร์สิบหกชิ้น รวมถึงเบอร์เอ้ยเบอร์เกอร์สิบห้าชิ้นกับเบอร์เกอร์ทอง ชิบหายแล้วแม่ง นายรู้ไหมพวกเรานั้นน่ะชอบนายมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้อ่ะพวกเราก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันอ่ะชิ้นที่สิบหกนายกินจนเต็มอิ่มแล้วจนกระทั่งตอนนี้อ่ะนายแบบหน้าหย่อยๆมากเลยอ่ะเนื้อหนังมันสาของนายมันน่าชิมมากเลยรู้ไหมนายรู้ไหมว่ามันจะหมายความว่ายังไงอ่ะยังไงก็ตามนะ พวกเรานั้นอยากจะมอบการเปลี่ยนแปลงให้นายอ่ะนายจะต้องได้รับการ activate teleporter อีกรอบนึงพวกเรานั้นจะต้องจำเป็นต้องได้อาหารของเราอ่ะเอาละทีนี้ก็วิ่งหนีเอาตัวรอดซะขอให้โชคดีโอเค ชิบหายแล้วแสดงว่าเฮ้ยแม่งเฮ้ย เฮ้ยแม่งเฮ้ยแม่งเริ่มแล้วแม่งเริ่มแล้ว แม่งเริ่มแล้ว และทีนี้ตูจะไปไหน วิ่งหนีเอาตัวรอดอุ๊ยค้าง What run boy run ฮะ แง ใจ จะขาด ไม่ได้ฮะเปิดบอทอไม่ได้ด้วย อ่ะแล้วไปไหนอ่ะ Jollibae Jollibae ฮะ แล้วไปไหนอ่ะ portal ก็เปิดไม่ได้นี่ อ๋อหรือว่าเข้าห้องนู้นวะ ห้องนี้ฮะ ไม่ได้ดิมันเข้าไม่ได้ แล้วแบบแม่งบินแม่งวิ่งตามงี้ตูจะหนียังไงเนี่ย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันต้องเปิดมันก็มันต้องกดปุ่มอีกรอบมั้งฮะ โอเค ตัว ซี อยู่ไหนวะตัว ซี อยู่ห้องนี้ เบิร์สเบิร์สเบิร์ด มาแล้วฮะ เอ็งคิดว่าการที่วิ่งตามอย่างนี้มันจะทำให้แกดูน่ากลัวมากขึ้นงั้นเหรอเจ้าพึ่งน้อย ไปละฮะ ตัว ซี อยู่ตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยราเมื่อกี้กูกะ ไม่ได้ฮะแม่งเฮ้ยมันวิ่งมาดักหน้าเฉยเลยอ่ะกูแตวแตกเลย เปิด ประตู portal เปิดแล้ว Oh my god Oh my god Oh my god ประตู portal เปิดงั้นเหรอแกไม่ได้แดกฉันหรอกต่อให้ฉันโดนหลอกเมื่อกี้ก็ เฮ้ย เฮ้ย ยังจะมาอีกอือเจมจน กูวิ่งเข้านี่เลยแกจะได้วิ่งตามไม่ทัน นี่กูมานี่ต่อ และแม่งมีอีกตัวด้วยอีกตัวหายไปไหนก็ไม่รู้แต่ที่รู้มีตัวหนึ่งตามหลังเราฮะ แม่งมีสองตัว เจนไปเร็วนะอุ้ยอะไรอ่ะ ทำกุญแจรถตกอีกแล้วทำไมตัวนี้มันโดนเสียงน่ารักจังวะ หุยแล้วเองก็มาเยอะแม่งมีทั้งหน้าเข้มข้นอุ้ยอุ้ยโอ้โห เกินพี่ ไปจุกก่อนแล้วหนึ่งตัวแม่งหน้าแม่งหน้าแบบโหดมากอีกหนึ่งตัวแม่งแบบน่ารักเหลือเกินอ่ะ เล็กตัวแม่งเดินช้ามาก เดี๋ยวผมจะวนแถวๆนี้ก่อน อาวนมา อาวน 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 <laughs> วนนะวนวนวนเอาวนนะวนนะวนวนนะอะ เออน่ารักดีฮะ ไปละกูขึ้นละ กูไปแล้วแล้วกุญแจรถกูอยู่ไหนก่อน เมื่อกี้กุญแจมันบอกกุญแจรถแล้ว ตกฮะอยู่นี่ อ่ามาแล้ว run boy run โอ้รถกูแม่ง จบแล้ว และจบแบบตลกปกตลกหกฉากแบบปกปักโปกปะไปมาด้วยเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย สรุปคือกูไม่โดนแดก แต่ว่าเอิมเกือบโดนแดกสองรอบติด ครับกรีดแตกเลยเมื่อกี้จบแล้วฮะไปนึงต้องกดเมนูเมนูเมนูดูดิเมเมนู ไม่มีไม่มีออเดิร์ฟอะไรแล้วมีแค่เบอร์เกอร์กูแดกแบบเป็นขนมปังเฉยๆอะตอนนี้แบบบวมบวมหนมปังแล้วอะตอนเนี้ย จบแล้วฮะนี่คือจอ Jollibae Jollibae ฮะใช่นะไม่ใช่ Jollibae ไม่ใช่ Jollibee ด้วยโอเคฮะจบลงแล้วถ้าใครชอบเกมนี้ก็อืมดีใจนะคุณชอบเกมนี้แต่เสียใจด้วยฮะแต่ผม <laughs> มันจะดูแปลกๆหน่อย <laughs> ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์แชร์แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะฮะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย